สำหรับแม่ท้องที่สงสัยและไม่รู้จะเริ่มยังไง ต้องเตรียมตัวอย่างไรก่อนไปหาหมอ มาดูกันเลยค่ะ แต่ก่อนจะไปดูแวะกดไลค์ตรงนี้เป็นกำลังใจให้ทีมงานนะคะ ใครที่กดไลค์ขอให้ลูกสุขภาพดีปลอดภัย แม่ท้องคลอดไวแข็งแรงนะคะ การฝากครรภ์คือการที่แม่ท้องได้ฝากร่างกายที่กำลังมีเจ้าตัวน้อยในท้อง ให้เป็นการดูแลของคุณหมอผู้เชี่ยวชาญ ซึ่งจะช่วยดูแลส่งเสริมสุขภาพให้คุณแม่และลูก มีสุขภาพที่ดีตลอดจนกว่าคลอดค่ะ ในส่วนของขั้นตอนนั้นจะมีอะไรบ้าง มาดูกันเลยค่ะ หนึ่ง เตรียมตอบคำถามคุณหมอ การสอบถามประวัติสุขภาพของคุณแม่เป็นเรื่องสำคัญมากค่ะ เพราะคุณหมอจะได้ทราบว่าแม่ท้องอาจมีภาวะอะไรที่เกิดขึ้นได้ขณะตั้งท้อง แม่ท้องควรเตรียมคำตอบไป เช่น โรคประจำตัวและประวัติการป่วยของตัวเองและสามี รอบเดือนมาครั้งสุดท้ายตอนไหน ประวัติการคลอดบุตรหากมีลูกแล้ว เคยแท้งไหม ครอบครัวมีประวัติเป็นดาวน์ซินโดรมหรือไม่ คลอดอย่างไร และคลอดยากหรือไม่ เป็นต้นค่ะ สอง ตรวจสุขภาพ ชั่งน้ำหนักแม่ท้อง ในส่วนของการชั่งน้ำหนักแม่ท้อง ต้องมาวัดทุกครั้งตั้งแต่ครั้งแรกไปจนกว่าคลอดค่ะ เพื่อคุณหมอจะได้ทราบว่าแม่ท้องน้ำหนักในแต่ละไตรมาสเพิ่มขึ้นในอัตราที่ปกติดีหรือไม่ เพราะมีผลต่อการเติบโตของลูกค่ะ วัดความสูง คุณหมอต้องทราบขนาดตัว เพราะถ้าคุณแม่ท้องเป็นคนไม่สูงมากหรือตัวเล็ก อุ้งเชิงกรานอาจเล็กและคลอดได้ยาก ซึ่งอาจต้องผ่าคลอดแทนการคลอดธรรมชาติค่ะ ตรวจอาการบวม มักจะตรวจในช่วงก่อนคลอดค่ะ เพราะแม่ท้องส่วนใหญ่จะพบอาการบวมในช่วงไตรมาสที่สาม ซึ่งอาจมีอาการแทรกซ้อนอื่นๆตามมาด้วยค่ะ ตรวจเต้านม น้ำนมเป็นส่วนสำคัญมากหลังการคลอด เพราะลูกไม่สามารถกินอาหารอื่นได้นอกจากกินนมเท่านั้น คุณหมอจึงจำเป็นต้องตรวจหัวนมว่าบอดหรือไม่ มีความผิดปกติในเต้านมหรือไม่ รวมถึงสอนการให้นมลูกที่ถูกต้องค่ะ ตรวจหน้าท้องคุณแม่ เป็นการตรวจว่ามดลูกมีการขยายประมาณไหน โดยเฉพาะช่วงใกล้คลอด หมอจะตรวจว่าลูกอยู่ในท่ากลับหัวที่ถูกต้องพร้อมคลอดหรือไม่ค่ะ วัดความดันโลหิต หากความดันสูงผิดปกติอันตรายมากค่ะ จึงจำเป็นต้องวัดความดันโลหิตอยู่ตลอด เพราะความดันสูงที่มาพร้อมกับอาการบวม มีความเสี่ยงต่อครรภ์เป็นพิษ ซึ่งเสี่ยงต่อทารกเสียชีวิตได้ค่ะ และทั้งหมดนี้คือขั้นตอนการฝากครรภ์ทั้งหมดสำหรับแม่ท้องมือใหม่ ก็สามารถเตรียมตัวได้ตามนี้เลยค่ะ และดูแลสุขภาพของตัวเองอย่างสม่ำเสมอนะคะ พัฒนาการของลูกในท้อง แม่มีบทบาทที่สุด
อยากรู้อย่าลืมกด Subscribe ปุ่มวงกลมตรงกลางไว้นะคะ และกดปุ่มกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่อัปเดตก่อนใคร รู้ก่อนดูแลตัวเองก่อน ลูกคลอดออกมาแข็งแรงแน่นอนค่ะ
กดเลย